เอ๊ะ ญาญ่าสวมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้าย หรืออ้ายคนหล่อขอหมั้น ก่อนหน้านี้อ้ายคนหล่อ ณเดชน์ คูกิมิยะ เคยให้สัมภาษณ์นักข่าวเรื่องแต่งงานกับหวานใจ ญาญ่า อุรัสยา เอาไว้ว่าการขอแต่งงานของณเดชน์ต้องไม่ธรรมดาให้สมกับนางเอกอย่างญาญ่าแน่นอน ซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นโมเมนต์สุดฟินของคู่ณเดชน์และญาญ่าออกมาให้ฟินกันยาวๆ ไปไม่มีขาดตอน อย่างล่าสุดทั้งคู่ก็เพิ่งมีทริปควงกันไปเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขากันที่เขาใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก และยิ่งได้เห็นคลิปนี้ที่ญาญ่ากำลังกินมันหวานอยู่นั้น ก็อดซูมไม่ได้จริงๆ กับแหวนเพชรเม็ดโตๆที่อยู่บนนิ้วนางข้างซ้าย งานนี้ทำเอาแฟนคลับแอบจิกหมอนพร้อมความสงสัยที่พุ่งกระฉูดในใจกันเบาๆว่า หรือณเดชน์จะแอบสนแหวนหมั้นหมายตีตราจองญาญ่าไว้แล้วหรือเปล่านะ เอาละสิ งานนี้อีเวนต์หน้ามีเรื่องให้ณเดชน์ญาญ่าต้องเคลียร์อีกแล้ว